แดดเช้าส่องลอดยอดต้นกระโดน ขับไล่หมอกบางที่ลอยเหนือผิวน้ำของหนองหอย บึงกว้างกลางหมู่บ้านเล็กๆ ริมชายแดนจังหวัดหนองคาย ที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาจากการบุกเบิกของผู้คนกลุ่มหนึ่ง โฮม เป็นเด็กชายวัย10 ขวบ ใบหน้ากร้านแดดแต่แววตาเป็นประกาย มาพร้อมกับครอบครัวย้ายถิ่นฐานจากหมู่บ้านเล็กๆ ในภาคอีสาน เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ หมู่บ้านแห่งนี้ยังไม่มีชื่อเรียกเป็นทางการ แต่ชาวบ้านต่างเรียกกันง่าย ๆ ว่า บ้านหนองหอย ตามชื่อของบึงลึกลับที่ใครก็เล่ากัน ว่ามีอายุนับพันปี เมื่อครั้งแรกที่ผู้คนในหมู่บ้าน พบหนองหอย ทุกคนต่างตกตาลึงกับภาพตรงหน้า บึงใหญ่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา น้ำใสไหลเย็น ลึกจนมองไม่เห็นก้น แต่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือปลาชะโด ขนาดเท่าขอนไม้โผล่ขึ้นมา หายใจ พร้อมกับฝูง ปลากลาย ปลาขาว และปลาช่อนยักษ์ ที่ดูราวกับสัตว์ในตำนาน ชีวิตในหมู่บ้านใหม่ของโฮม ไม่ได้มีเครื่องเล่นหรือไฟฟ้าให้วุ่นวาย แต่เขากลับไม่เคยรู้สึกเบื่อเลย เพราะทุกเย็นหลังเลิกเรียนโฮมจะออกตะลุยไปกับกลุ่มเพื่อนคู่ใจ หอบเบ็ด กระป๋องเหยื่อ และตะกร้าปลาทำจากไม้ไผ่ ตรงไปที่บึง
มื้อนี้เฮาสิลองใส่เบ็ดปลาชะโดกันเด้อ
โฮมประกาศเสียงดัง พกเอาไปขนาดย่อม ผูกเชือกขึงระหว่างต้นกระถินสองฝั่งบึง พร้อมเหยื่อเด็ดปลาไหล ที่เขาเพิ่งขุดจากรูข้างคันนา หรือบางวันก็พากับดักปลากรายตัวเบ้อเริ่ม โดยใช้ปลาหมัดตัวเล็กๆ คล้ายปลากัดที่หาได้ตามหนองน้ำใกล้บ้านมาเป็นเหยื่อผูกกับเบ็ดป๋อม ซึ่งหย่อนลงไปในจุดลึกสุดของบึง เมื่อถึงฤดูฝน น้ำท่วมทุ่งนา ปลาเล็กปลาน้อยต่างพากันขึ้นมา วางไข่ ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านไม่เว้น แม้แต่เด็กๆ ต่างก็ถือเบ็ดคนละคัน ลุยน้ำโคลนจับปลา บางวันโฮมก็ใช้เขียดตั๊กแตน หรือแม้แต่ปลาหมอตัวจิ๋วมาเป็นเหยื่อล่อ ปลาช่อนที่ชอบซุ่มกินเหยื่อบริเวณผิวน้ำ หรือในวันที่ฝนซาแสงแดดเริ่มอ่อนแรง โฮมจะควานหาไส้เดือน จากพื้นดินเปียกชื้น แล้วใส่เบ็ดลึกดัก ปลาดุก ที่มุดอยู่ใต้โคลนลึกในน้ำขุ่น ชีวิตวัยเด็กของโฮม ไม่ได้วุ่นวายด้วยโทรทัศน์ หรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่กลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเพื่อนๆ กลางทุ่งนา กลิ่นโคลน กลิ่นฟางข้าว และรสชาติของปลาย่างที่เพิ่งจับมาใหม่ๆ หนองหอย ไม่ได้เป็นแค่บึงธรรมดา แต่มันคือโลกของการผจญภัย คือห้องเรียนธรรมชาติ และคือสมบัติล้ำค่าที่หล่อหลอมเด็กชายคนหนึ่ง ให้เติบโตขึ้นด้วย หัวใจที่รักในผืนแผ่นดิน